สวัสดี
ครับผม
โอเคสวัสดีชาวแก๊งสุดปอกท่านด้วยนะครับ โอเควันนี้เช่นเคยครับไปทำงานกันนะครับวันนี้มีสองงานนะครับผมเดี๋ยวมีถ่าย ohana ก่อนตอนเช้านะครับผมแล้วก็ช่วงเย็นๆนี่เดี๋ยวไปถ่ายรายการรู้หน้าไม่รู้ใครของช่องสามนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอพ่อเจี๊ยบเชิญยิ้มด้วยนะครับผมออกรายการคู่กันวันนี้โอเคเช่นเคยครับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ทานข้าวด้วยขอให้ทานอย่างอร่อยเลยนะครับโพออฟฟิศโย เดี๋ยววันนี้ครับผมมีเอาเหรียญทองสองเหรียญนี้จากคลิปที่แล้วนู้นนะครับผมอันละสามยูโร
เอามา โอเค
ปึ๊บนี่ครับปึ๊บ
perfect เอานี้อ่ะกด
โอเคอ่ะมีแค่สามยูโรมีแค่สามเหรียญนะจ๊ะใครจะเป็นคนได้ไปคลิปที่ไปยุโรปนะครับเอามาแจกผู้โชคดีที่รับรางวัลนะครับผมได้แล้วเดี๋ยวจะประกาศใน story หรือว่าในเพจอะไรก็ติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีสวัสดีครับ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 โอ้มีงานเอกสารสวัสดีครับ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 งานเอกสารเหรอ อะไรนะ อ่ะเอาไปก่อนเลยเหรียญทอง
อุ้ยประเมินค่าไม่ได้
สองเหรียญทอง ใบได้ไหมใบได้ว่าใครได้ยังไม่รู้
รู้แล้วเป็นสาวเป็นผู้หญิงสองคน
โอเคเดี๋ยวจะประกาศในเพจนะจ๊ะอันนี้นะครับผมมาทำเรื่องออฟฟิศใหม่นะครับก็เป็น เรื่องราวของการเซ็นเอกสารอะไรไป กระเป๋าสวยนะกระเป๋าสวยนะ
ขอบคุณครับพี่ช้าง
อันนี้กระเป๋าสวยนะ
ได้มาจากเชียงใหม่ครับ
โอ้โห
เอาไว้เป็นกุญแจรถข้างใน โคตรเฟี้ยว
ไหนๆมันจะรถข้างในเป็นไงปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บอู้โอ้ยดึงออกมาได้ดึงออกมาได้
โอ้โหอย่างเฟี้ยว คนที่คิดจะขโมยนี่คือแบบว่าเล็งไปแล้ว
ไม่มีหรอก กินอะไรครับลุงครับ
อ๋อหมูกรอบครับ
หมูกรอบนะครับผมแต่ถ้าเกิดเอาหมูไปนึ่งล่ะจะกลายหมูอะไร
เป็นหมูสอง
หมูสองครับผม
เป็นหมูหนึ่งได้ไหม
อ่าเป็นหมูนึ่งแล้วก็หมูสอง
อุ้ยหน้าแย่เลยเฮีย
ก็เล่นมุกแบบเนี้ย
นั่งฟังมุกหน้าแย่เลย
นี่เขามุก TikTok กันมันไม่มีอย่างนี้เล่นไม่ได้นะอย่างเงี้ยตัดทิ้งนะมุกเงี้ยตัดทิ้ง
พักแม่งถึงขั้นพักตาได้อะ
เฮ้ยมีคนถามว่าทำไมจื้อเพลงโด่งดังทำไมถึงไม่ออกคอนเสิร์ตครับ
เออไปร้องขึ้นคอนเสิร์ตร้องสิบห้าวิ
ไม่ผมก็อูโน่มันร้องกี่นาทีเอง
อุโน่ก็แป๊บเดียวแต่ว่ามันเป็นแจมไง
แบบเดียว แจมใช่ปะล่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ฮะ
One two call package entertain back
โปรโมทสุดๆอ่ะเฮีย
คิดภาพดิแค่คิดภาพดูดิ
ไอ้สัตว์ลูกค้ารักตายเลยแล้วใส่เสื้อเขียวด้วยแล้วเอาไปแต่งใหม่ได้ปะเป็นวันทูอะไรอื่นๆอะที่ไม่เกี่ยวกับวันดูคอ
one two one two หน้า
อ่า
one two หน้ามันไม่ได้
มันดูนาง
ก็แต่งใหม่ไปเลยไง
เอาใหม่ไปเลยเหรอ
เออแบบว่าแต่ให้มันคงเมโลดี้นี้คงทำนองแบบนี้แต่ว่าเป็นเอา one two เอา
two
one two three เจอเธอเดินมาแล้วอะไรสักอย่างใช่ไหมมันเปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อไปเลยอ่ะ
อ๋อ น่าสนใจทุกคนรอติดตาม
อ่า
เธอเดินมาหาพี่เดี๋ยวมาเจอถ้าสี่กันได้นะบอก
เดินได้ได้ได้บอกนี่
ใช่
ได้หมดได้หมดเออเออ
ไปเลยแกมาแล้ว
ไปแล้วเหรอโอ้โหเป็นไงให้ได้ไอเดียปุ๊บเป็นไปทำงานเลยนี่คือคนจริง
แต่กูแต่งให้มันได้ไหม
แต่งเอาแต่งหน่อย
one two one two three เธอกินข้าวหน้าเป็ดใส่ขาหมูแล้วกินข้าวกับเห็ด
เออ one เอา one two three four five six seven อันได้หมด
seven
เลย
eight nine ten eleven eleven
เวน นี่เหรอ
คนของอินเดีย
มีเงินเหรอ
มีรูปตาคนนี้อยู่
เท่าไหร่
คนอินเดีย
ร้อย
ร้อยเหรอ
ร้อยรูปี
ร้อยรูปี
ร้อยรูเปียกับอะไร
โอ้พี่พี่ตายอย่าอย่าอันนี้ประมาณยี่สิบบาท
สิบรูปี
ยี่สิบบาท
ห้าสิบรูปี
โอ้ยนี่เก็บมาเยอะนี่แต่หมูยอสิบรูอะไรวะ
สิบดูเดือน
นี่เป็นไง
ไปแล้ว
เฮ้ยจิ้ว นึกว่าขำไม่สัตว์จาม นึกว่าขำมุกน้อง สี่สองบาท
ร้อยรูปีก็สี่สองบาท
สี่สองบาท
สี่สองบาทแต่นี่อำอำจะแลกเงินยูโรไงเหลือเยอะ
ปารีส
จะปารีสอ่า
ปารีสและ มึงพาอะไร
พาซักก่อน
พาซักก่อน
พาก่อนแล้วค่อยรีดเนี่ย
อ่า
อยู่ดีรีดเสื้อเหม็นได้ไงเรา
เอาเอาไปซักก่อนแล้วค่อยรีดเอ้ยจำนะจำนะจำจำมุกจำมุกกันนะจำมุกน้องนะ เอาเขาพาซักลงพาอะไร
อ่าพาแขวน ไม่
พาอบนะอบก่อนนะเดี๋ยวนี้เขาอบ
เขาโอบแล้วไม่มีใครต่างแล้ว
เออเขาอบ
แขวนแล้ว
เอาแขวนเลยแขวนเลย
เรียนนี้เป็นเลขห้าเขาเหรอเนาะ
อะไรมันมีเลขห้ามันมีอยู่เออ
หมายถึงว่าอันนี้เลขห้าแต่ว่ามันเป็นเลขเนี้ย
มันนั้นสัญลักษณ์เขาหรือเปล่าก็น่าจะเป็นประธานาธิบดีมั้ง
ขอดูหน่อยทีดิใช่ไอ้คนใช่คนตัวใหญ่ปะ
ไม่ใช่ เหมือนเป็น
ที่สร้างรูปปั้นปะ
มันเป็นนักบวชอะพระมหาคันธี
พระมหากันทีนั่นคือยศเขาเปล่า
ไม่ไม่ใช่เขาเป็นนักบวช
อันนี้เดี๋ยวมาหา Google ไม่ใช่นะ
พระมหาคันธี
พระมหาคานธีคือใคร
โมฮันทาส พรหมจันทร์คานธี วันที่ สอง ตุลาคม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นนักกฎหมาย นักชาตินิยมต้านลัทธิอาณานิคม และนักจริยธรรมการเมืองชาวอินเดีย ผู้นำเอาหลักการต่อต้านโดยสันติวิธีมาใช้นำพากระบวนการต่อสู้เพื่อเอกราชจากเจ้าอาณานิคมอังกฤษสำเร็จ สันติวิธีของคานธีมีอิทธิพลต่อกระบวนการสิทธิพลเมืองและเสรีภาพทั่วโลก คำนำหน้านามมหาตมา
ค่ะ
อ่ะเขาได้ความรู้ไปเผื่อออกสอบนะครับหนูๆที่ดูอยู่
ดีนะที่เรามีเขาเป็นเพื่อนเนี่ย
โทรศัพท์เหรอ
เออเราได้ความรู้เยอะเลย
ใช
เหมือ่นถ้าสมมติเรานั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วเราอยากรู้อะไรที่มันเป็นเงี้ยก็ได้เลย
ก็ได้เลย ไอโฟนทำไม่ได้นะแบบให้มาพูดอะไรเงี้ยไม่ได้
แต่พิมพ์ไงพิมพ์เอาไม่อยากให้คนแบบว่าใช้แต่ปากอย่างเดียว
แล้วเหงาๆก็ได้นะโอเค Google ขอหนึ่งมุก
มุกสมัครเล่นมาแล้วค่ะ
นี่
ทำไมบางคนมีอาการเจ็บหนังศีรษะเวลาตัดผม
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะผมหยิกค่ะ
นี
อุ้ย
่
นี่ไงผมหยิกสั่น
ก็คงมีแต่มันนั่นแหละที่ตอบมุกให้ให้ Google น่ะ
เพื่อนรัก Google
มีอะไรโชว์ไหมมีอะไรโชว์ไหมโอ้โหต้องปลดล็อกด้วยโอ้ย
เอามาเอามาเอามา
แบบว่าเรา
ถ้าเกิดสมมติจะตายอ่ะบ้านไฟไหม้อย่างเงี้ยกูไม่ทำเลยนะต้องไปนั่งปลดล็อกอีกอ่ะตายพอดี
หวัดดีสิริ
คะ
เอาตอบรับตอบรับ
เสียงน่ารัก
โอ้โห
มีอะไรให้ฉันช่วยบ้าง
อ่า
ขอสักหนึ่งมุกได้ไหม
เรื่องนั้นอาจจะยังอยู่นอกเหนือความสามารถของฉัน
เขาเขาเป็นคนจริงจังไง
เล่นเล่นมุกไม่เป็นน่ะเอาแค่นี้ดีกว่าเล่นมุกไม่ได้
เขาเป็นคนจริงจังเขาเป็นคนจริงจัง
beatbox ไหม
ปิด
โอเค Google beatbox ให้ฟังหน่อย
ฉันรอโอกาสนี้อยู่พอดีเลยค่ะ
เขารออยู่ เฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ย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 
อ่
นี่
ไม่มีแบบ
า
ฝึกมา
อ่า
อาจจะไปฝึกมากับพี่ฟิตบิดด้ามอะไรก็ว่าไป
ไม่เคยเจอ สวัสดีสิริทำ beatbox ให้ฟังหน่อย
อ่า
อ๋อกูลืมเปิดเสียง
โอ้ย
โอ้
จังหวัดจังหวัดจะโชว์เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอสัตว์กล้องทุกตัวจับ
มาแล้วมาแล้ว
หวัดดีสิริทำ beatbox ให้ฟังหน่อย
ลองฟังดูนี่
อุ้ย
ตึกโตสระตึกตึกโตสระ ตึกตึกโตสระตึกตึกโตสระตึกโตสระตึกตึกโตสระตึกโตสระ
มึงมึงมึงมันเหี้ยอะไรกัน ตึงโตสลัดตึงโตสลัด
ไม่พยายามแล้วอันนี้พยายามแล้วนะพยายามแล้ว
ได้แค่นี้
เออจริง
มันปล่อยมาแค่นี้
ไหน
ไอ้สัตว์
ไอโฟนสิบห้าเผื่อจะล้ำกว่า
อันนี้อันนี้รุ่นล่าสุดอันนี้รุ่นล่าสุด
อ้าวสิบห้ามา
อ่ารุ่นล่าสุด
เผื่อจะมีคำว่าโป๊ะมา
อันเนี้ยอันเนี้ยเก็บไปเลยไอ้เหี้ยตึงโตสลัดเนี่ย
อุ้ยนี่สิบสี่ Pro Max เลยนะเว้ย
ตึกสละ
ไอ้เหี้ยช้าไปปีเดียวเอง
ตึกสละเมื่อกี้นี่ถามเลยว่าจะสนุกตอนไหนอะจะได้จะได้อย่างเงี้ยตอนไหน
เออ ไอ้จัดตึกโตสละโอเค Google ขออีกหนึ่งมุก
หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนี้นะคะ ทำไมเดินเข้าครัวแล้วอยากร้องไห้เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะเจอซึ้งค่ะ
ไอ้สัตว์เจอซึ้งนี่ตบ
มีเสียงตะมุกด้วย
ตบมุกด้วยมีตีกลองตบมุกให้ด้วย
ตลกไอ้เด็ก
นี่ไง
รู้ยังว่าทำไมพี่อาร์มถึงชอบซัมซุง นี่แหละเหตุผลอะแกคุยได้แกคุยกับมันได้
หวัดดีสิริ
ไม่พูดเลย
อี
ไม่พูด เลยภาษามือซะแล้วชิลี มันต้องทำเรื่องเปล่าทำเรื่องแบบว่าอัญเชิญก่อนเปล่าอัญเชิญเข้าก่อนเปล่า
ที่คุณต้องการใช้
โอ้ยผู้ชายว่ะ
เฮ้ย
มันชื่ออะไร
อุ้ย
สวัสดีครับ
เอาผู้ชายเอาผู้ชาย
เอาแล้วคุยผู้ชายคุยผู้ชาย
ไอ้เหี้ยเออ
คุยกับผู้ชายเผื่อผู้ชายจะเข้าใจ beatbox มากกว่า
การใช้
กำลังดาวน์โหลด
โอ้ย มึงดูความเป็นห่วงไหมของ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 ซัมซุงไหม
อ่าอ่า
โอเค Google ฉันเมากัญชา
ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ
ด้วยความเป็นห่วง กูดกเลยกูดกเลยนี่เขาเป็นห่วงกันมาทีนี้จาก iPhone สิบห้า นะครับ
beatbox ให้ฟังหน่อย
นี่
ลองฟังดูนี่
อุ้ย
ลองฟังดูนี่
อุ้ย
ลองฟังดูนี่
อุ้ย
ตึกโตสระ
โคตรกาก
เฮียมึงอ่อนเกิน มึงอ่อนเกินไป เรื่องง่ายๆไอ้สัตว์ มึงไม่เอาเสียงใครมาเปิดให้กูฟังก็ได้ มึงจะทำเสียงตัวเองทำไมล่ะคนนี้ก็ติดที่อะไรขนาดนั้น
เออจริง เรื่องง่ายๆอ่ะที่มันทำไม่ได้อ่ะ
หวัดดีสิริ
สวัสดี
คน
ช่วยผมหน่อยผมเมาจังเลย
อย่าประมาทและดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
อ๋ออย่าอย่า
อืมก็เป็นห่วงอยู่นะ
อย่าประมาทอย่าประมาท
แต่ก็ไม่ได้บ่อยเลิกนะไม่ได้บอกให้คุณกินได้แล้วนะอะไรเงี้ยแต่แบบกินแล้วอย่าประมาทนะ
ไม่ได้บอกให้เลิก
ไม่
กินได้เรื่อยๆแต่ห้ามประมาท
เฮ้ยคุณคุณคนที่หยุดดื่มได้แล้วนะอะไรเงี้ยแบบ
เออ
อย่าประมาทนะเวลาเมาอ่ะ
เฮ้ยลองถามมันรู้จักกันไหมทำไหมโอเค Google รู้จัก Siri ไหมนี่เผื่อเป็นเพื่อนกัน
Siri คือผู้ช่วยอัจฉริยะของ Apple เธอทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก
โอ้โหแบบ
และฉันยังรู้มาว่าเธอทำเสียงบีทบ็อกซ์ได้ด้วยนะ
ขิงขิงขิง
ขิงเลยทำได้จริงหรือเปล่าโอ้โหลูกรักเลยเลยชอบขิงเนี่ยชอบเลย
เดี๋ยวก็เจอตึกโต หวัดดีสิริ
คะ
เธอคิดยังไงกับ Google
ฉันไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนั้น
ไม่คุยด้วยอ่ะ
คุณไม่ชอบ Google หรอ
อืมอย่างนั้นแหละ
ลูกดีลูกดีไม่ด่าแรงลูกดี
อันนี้คือเห็นได้ชัดเลยนะเห็นได้ชัดเลย
เฮียมึงคนเรียนมารยาทบ้าง
อันนี้ถามเลยว่าแบบไม่ชอบหรือเปล่าฝั่งนี้จะตอบกลับยังไง
โอเค Google เธอไม่ชอบ Siri หรือเปล่า
ฉันว่าเธอดูเก่งและฉลาดดีค่ะ
ก็คือคนดีคนหนึ่งอ่ะคือคนดีคนหนึ่งที่เข้าสังคมเก่ง
มึงด่าที่ไหนจะตอแหลก็ได้ Google มันตอแหลไอ้เหี้ยของกูพูดความจริง
มันสามารถรู้เพลงอาร์มด้วยนะโอเค Google เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
เล่นร้องหรือฮัมเพลง
เอ็ดเป็นเป็นพอนที่พรายโอ้พอดพอดพอดฟีเป็นไงอาจจะพุนโชแฉบอาจจะคุณโชเทเทโทให้ได้เป็นคนโผพรายอาจจะพอดซุน to the left everybody look to the มึงไม่รู้อีกเหรอ to the right มันรู้มันรู้แล้ว
ไงขึ้นมาแล้ว
ที่สอง
มันรู้หมดมันรู้หมดอ้าวลองฮึมสิ
หวัดดีสิริ
คะ
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรฮิโยเฮ ฮิโยเฮ ซาบิ
ลูกคอมีลูกคอ
ไม่พบเพลง
ร้องชัดกว่าไอ้นู่นอีก
ไอ้เหี้ยกูคำว่าซอมบี้ชัดเลยเว้ย
แต่ไม่รู้
นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่พี่อาร์มไม่ยอมเปลี่ยนเลย
ไม่ยอม
นี่แหละเพราะอันนี้เลย
ผมชอบตรงนี้มันฉลาดมาก
Google
หวัดดีสิริผัดกะเพราทำยังไง
โอ้ยอ๋อเป็นเรื่องแล้วทำ
โอเคฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับผัดกระเพราทำยังไงมาดูกัน
ก็คือต้องมาอ่านเองโอเค Google เธอชอบกินอะไรนี่ความห่วงใยกัน
ฉันชอบพิซซ่าขอบชีสอีโมจิค่ะ
โอ้ยชอบกิน
ขอบชีสอีโมจิคืออะไร
เขาอยู่ใน เอ ไอ ไงเขาก็เลยต้องชอบอะไรที่อยู่ใน
เราต้องส่งพิซซ่าให้เขา
หวัดดีสิริ
คะ
เธอชอบกินอะไร
ฉันเป็นซอฟต์แวร์นะ
เราบอกว่ากูแบบเอาเดียวไป
ชอบจะตอบว่าเหมือนเด๋อฉันเป็นซอฟต์แวร์กูแดกได้เหรอ
ไม่เป็นคำถามที่มีคำถามอีกทีนึง
เออ
ว่าถามทำไม
กูทำให้มึงดูโง่ไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยคุยกับกูเออนี่มึงยังแบบว่า soft soft คำถามให้รู้สึกดีใจมีคนคุยด้วยมึงไม่เอาใครเลยอ่ะสิริ
ถ้ากูแบบว่าติดอยู่ในภูเขาน้ำแข็งคนเดียวเนี่ยพี่อาร์ยังมีเพื่อนคุยด้วย ที่กูเนี่ยคุยกับแม่งไม่รู้เรื่องเลย
ไปถ่ายกันเถอะวันนี้พี่ปกลานะ
โอเค
ว้าวจริงๆแล้วอะไรแบบนี้มันต้องมีสวดนำหรือเปล่าพี่ชีพทานแบบครอบครัวมันต้องมีสวดนำหรือเปล่าอ่าจับมือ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 
พระเจ้าพระเจ้า
ขอบคุณขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้อ่ะจะขอบคุณยังไง
แต่อาหารในมื้อนี้ ที่เหลือมาถึงข้าพเจ้า แล้วก็ทุกคนพร้อมกินอิ่มหนำสำราญขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่สุขอร่อยอาเมน
อาเม แล้วมือนี้ได้มาจากรีเวยนะคะเราไม่ได้ทิ้งขว้างนะครับแล้วมันไม่ใช่ของเหลือนะครับหรือว่ามันคือของเหลือพี่
อ่ามันคือของที่ยังกินไม่หมดดีกว่า
อ่ายังกินไม่หมดดีกว่า
กินได้อีก
เฮ้ยใครมาก็ไม่รู้พี่จ๊ะเซมพูสวัสดีค่ะเจอคนแปลกหน้าไม่ได้เลย กลัว
นี่ไงพี่ที่พี่เขาประกันไง
ประกันประกัน
คนนี้คือใครคนนี้คือใคร
คนนี้ใคร
เป็นพี่สาวพี่แหลม
พี่สาวพี่แหลม
อ่ะหรือว่าพี่ออมจะ ร้องเพลงได้
อ๋อ ร้องเฉพาะหรือเปล่าว่าเรื่อง
เอกสารอีกแล้วครับ
นะช่วงนี้ก็จะมีคนมาเข้ามาเอกสารเซ็นเรื่องเอกสารเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าออฟฟิศใหม่ที่กำลังจะเริ่มสร้างก็เริ่มจะเสร็จแล้วด้วยก็จะเป็นเรื่องราวของเอกสารธนาคารอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเราซื้อเลยครับผมงานวันนี้จบแล้วผมถ่ายรีวิวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะรอเวลาวันบ่ายสักบ่ายสามตอนนี้วันบ่ายสองนิดเดี๋ยวบ่ายสามจะไปอีกหนึ่งงานนะครับผมเย็นนี้กลับมืดเลยนะครับผมเดี๋ยวได้ไปเจอพ่อเจี๊ยบอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเหนื่อยแต่ก็สู้ไปครับ
ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม
อุ้ยจบตลกด้วย จบแบบตลกด้วย จบแล้วฮาเลยอ่ะดีมุ้ยเอาใหม่ได้ขอ
ทำให้ฉันหน่อยได้มุย
ไป ไปเลยบายทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับผมเลิกงานแล้วแต่เราต้องไปงานทำงานต่อนะครับผมงานยังไม่จบเป็นเท่านี้ที่ทำอะไรอ่ะชวนน้องดูเรือ
ครับผมกินสปอนเซอร์ครับ
อ๋อกินสปอนเซอร์เพราะวันนี้เสียงเหงื่อเยอะ
ใช่ครับ
อยู่ในห้องแอร์นะ มึงเคยชอบกินอะไรที่มันไม่จำเป็นรีบมาหายไอ้อ๋องจะเอาอยู่ไหนวะ
อยู่ที่หนู
แก๊งมึงคุยให้เสร็จดีเฮียแก๊งกูก็
แก๊งหนูโอเยสุดๆไม่ไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูตามไป
อันนี้คุยเรื่องญี่ปุ่นกันดีเหรอ
ใช่
คุยทุกวันไปต้องมกรา
ไม่มันจะมี
วันแรก
ใช่
ที่เราจะไปฉลองด้วยกันเราจะได้แบบไปถึงไม่แยกย้ายกันไปแต่ละที่แต่ละที่ใกล้ๆกันหน่อย
ใช่ แก๊งจริงจังมากกับแก๊งจิงโจ้อยู่
จริงโจ้
แล้วถ้ามึงจิงโจ้ไม่ต้องจองมึงจองที่ใกล้ใกล้บ้านกูแค่นั้นเองแล้ววันอื่นก็ไปจองที่อื่น
ใช่
เออ
ไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปหาให้ได้อย่างเงี้ย
ให้กูจองเลยให้โอเค
แต่ว่าแนะนำว่าอยากให้พี่จองใกล้สถานีรถไฟไว้ทั้งหมด
ใช่จองจองจองไว้ที่ตลาดบ้านจอดที่ขายปลาแต่ถึงเราต้องช่วยขายปลาบ้านเขานะ
อ่าต้องช่วยเขาเหรอ
ต้องช่วยเขา
อ่านี่จะไปดูฟูจิกันนะแต่คนเนี้ยหัวเหมือนอุนจิไม่เป็นไรไม่เป็นไรแวะเฉย
อยากเล่นกบปากก่อนไปถ่ายรายการให้สัตว์
เลือดกบปากไปเลยบาย โอ้โหเป็นไงกองถ่ายทำมักจะคู่กับก่อสร้างเสมอนะครับ ไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนก็ต้องมีก่อสร้างแง่แง่เสมอโอเคงานโอน่าจบแล้วแต่ว่าเรายังไม่จบนะครับผม เฮ้ยโอเคงานยังไม่จบไปทำงานกันต่อ
เอาละค่ะขณะนี้เป็นเวลาสามโมงห้าสิบนาทีเรากำลังจะเริ่มอีกงานหนึ่งพี่คิดว่าวันวันหนึ่งเราสามารถรับงานได้กี่งานพี่ลองพูดมา
อืมเคยนั่งคุยนะเคยนั่งคุยกับคนที่เขารับงานเยอะๆวันหนึ่งก็ประมาณบางบางทีก็สิบรายเลยพี่ถามเขาว่าไหวไหมเขาบอกว่าหนูต้องทำนะครับเพราะหนูไม่มีงานหนูมาต่างจังหวัด
งานแสดงใช่ไหม
ซื้อขายบริการ
จบไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลย
โอเคถึงที่ถ่ายอีกที่หนึ่งแล้วครับผมพร้อมกับคุณพ่อ
ครับ ปีหนึ่งแล้วฮะไม่เคยได้ออกรายการเกมโชว์เลย
จริงเหรอพ่อ
สองปีแล้วเขามองเริ่มมองเห็นชื่อเสียงแล้วบ้างแล้ว
<laughs> เริ่มดัง
สามารถเอาออกรายการได้อะไรเงี้ย
เริ่มดังแล้ว
เป็นเกียรติคนคิดถึงครับวันนี้ก็กะจะดึงคำพูดที่เยอะ กลัวหน้าหลุดเฟรม
เราต้องเรียกกล้องตลอด
ต้องเรียกกล้อง
อ่ะวันนี้ก็มาถ่ายกับพ่อเจี๊ยบนะครับไม่รู้ว่าเสร็จกี่โมงเขาบอกว่ามันช่วงเวลามันสองชั่วโมงในการถ่ายทำแล้วผมเคยมาแล้วพ่อรายการเนี้ยผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งมันเป็นสัตดีมันเป็นตัวที่เดินออกมาจาก
เป็นสัสดี
ใช่ใช่ปะ
เขาเรียกปัสนีหรือเปล่า
อ๋อปัสนี
สัสดีที่เรือนจำนะที่เรือนจำนะสัสดีอ่ะ
เขาเลยเห็นหน้าพ่อเลยพูดปัสนี
สัสดีเออหนีหนีทหารอะไรอย่างเงี้ย
ปัสนีปัสนีโอเคปัสนีอ่ะเดี๋ยวดูอินเสิร์ตกันคร่าวๆ จบแล้ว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 ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณ
เห็นมันลงว่ามันนอนวันนี้ว่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอสบายมากครับ กลับบ้านเลยครับพ่อ
เรียบร้อย
จบงานครับ
ได้ดีจริงๆแล้วปล่อยให้จริงกูชนะแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราจบแล้วงานเราไปเลยเสร็จเรียบร้อยสวัสดีหมดแล้ว สวัสดีครับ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 แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่หกโมงเช้า
หกโมงเช้าเลยอ่ะโอเคจบงานในวันนี้เป็นไงคุณหนิงถ่ายก่อนถ่ายก่อนอันนี้ช่อง AO Story ไว้มาเล่นกับ ohana นะ
โอเค
นะไปเล่นด้วยกันนะ
ไปสิ
บ๊ายบาย อ่ะโอเคจบงานในวันนี้เดี๋ยวไปโพบ้านหรือโพออฟฟิศหรืออะไรก็ว่าไปตามท้องเรื่องนะจ๊ะโอเคข้ามก่อนแล้วกันมืดตึ๊บ
โอ้
โอเคครับโผล่ห้องดำเลยนะครับวันนี้เหนื่อยอีกแล้วนะครับแต่ก็สนุกดีนะจ๊ะ vlog นี้น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เป็นอีกวันที่ทำงานเหมือนเดิมนะครับแต่เหตุการณ์ไม่เหมือนเดิมทุกๆวันเราก็จะเจอเหตุการณ์ใหม่ๆเสมอนะครับมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะเอาอะไรดีผมไปอ่านมาไปเจอมาหรือว่าไปฟังมาเอามาแบ่งปันแล้วก็แนะนำกันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็รู้จักหยินหยางนะครับดำกับขาวเป็นขั้วตรงข้ามใช่ไหมครับมีดำก็ต้องมีขาวมีดีก็ต้องมีชั่วมีอาหมวยก็มีอาตีอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นขั้วตรงข้ามกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนจะเป็นตรงข้ามกันแต่ไม่ใช่ก็คือความสำเร็จและความล้มเหลวฟังดูเหมือนจะเป็นขั้วตรงข้ามเหมือนหยินหยางนะครับแต่จริงๆเราไม่ใช่นะครับความสำเร็จอยู่คู่กับความล้มเหลวครับถ้าไม่มีความล้มเหลวก็จะไม่เกิดความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวมันนะครับจะดีจะร้ายยังไงชีวิตคนเราต้องล้มเหลวนะครับเพื่อที่จะเก่งขึ้นและก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับอย่าท้อนะครับใครที่กำลังลงมือทำตามความฝันอยู่อย่าท้อครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากที่ดูจบตรงนี้แล้วกันนะครับผมติดตามใหม่ที่คลิปหน้าได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ ao ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายง่วงแล้ว นอน